ตะกรุดยันหนีบ
ตะกรุดยันหนีบของล้านนานะครับแบบ
คือประวัติท่านน่ะคือช่วงนั้นน่ะ
เป็นไงครับครู
แต่ตั้งแต่24กว่าๆเนาะพระยังทำไม่ได้
อ๋อ
พระทำได้แค่เมตตา
ครับ
แต่นักกษัตริย์ต้อง ให้คนคารวะทำ มีประวัติว่าหนุ่มๆสมัยก่อนน่ะชอบสาวรักสาวแต่ไม่กล้าจีบอ่ะ
อันนี้ อ่า
ทุกปีจะมีแนวห้อยอ่ะ
นายฮ้อยครับ
เอางอควายมาขายอ่ะเพราะส่วนมากแนวห้อยมีวิชาอาคม
เออเออ อ่า
จะให้แนวห้อยทำให้
อ๋อ
ทุก ปีหนึ่งครั้งหนึ่งท่านเขาจะมาในห้อยอ่ะ
โอ้โห
หนุ่มๆอ่ะต้องตั้งตารอเลยอ่ะ
เพื่อ
ให้นายฮ้อยทำให้เพื่อจะเอาตะกรุดยันหนีบ
จะ ไปหนีบไปจีบสาว
ใช่
อันนี้นี่
เคล็ดลับการใช้คือเราเอากระดาษหรือเอาใบโพธิ์ เนี่ยใส่อย่างนี้ใส่ชื่อหญิงผู้ชายที่เราชอบรักเขาใส่เข้าไปนี้
อืม
เป็นร่องมีรู
อ่า
แล้วก็ใส่ใน ที่หัวนอน
หนุนทุกคืน
นั่นแหละ ถูก
บอกหลวงปู่ใครครับอย่างนี้
บอกเจ้าของต่อวิชา
คือ
คนที่ทำแต่นี่เป็นของครูบาวัง
หลวงนี่อันนี้เป็นของหลวงปู่ครูบาวังนะครับ
ใช่ของครูบาวัง
งั้นก็บอกหลวงปู่ก็แล้วกันแล้วก็เจ้าของวิชาก็หลวงปู่
ใช่ เสร็จแล้วเอาชื่อหญิงชายชอบใส่ในนี้เพราะเป็นร่องใส่ใช่ไหม
เอาชื่อเราด้วยไหมครับ หรือเฉพาะผู้หญิง หรือเฉพาะผู้ชาย
ทั้งหญิงและชายทั้งหญิงและชายประกบกัน
อ๋อ
แล้วใส่ในนี้
ชื่อเรากับชื่อคนที่เราชอบประกอบกันซึ่งมันก็พิสดารเนาะของพวกนี้นะ
แล้วก็ใส่ในใต้หมอน
อ๋อ
3 วันต้องเอามาสวดพรมด้วยน้ำส้มปล่อย
อ๋อมา
เพื่อพุทธคุณ
ต้องซื้อส้มปล่อยมาพรมพรมใส่เนี่ยครับ
ถูกจะถุดนั่นแหละ
อ๋อพรมใส่ตะกรุดนะเอาพรมนะ
นั่นแหละบางคน 7 วันบางคนเดือนหนึ่งคน3 เดือน
อื
ได้ครอบครอง
ม ตายแล้วจะไปเหลือแล้วครับอย่างนี้
ของมันต้องมี
มองมันต้องมีนะหนุ่มทั้งหลายโอเค
หนุ่มๆทั้งหลาย